สวัสดีครับผมจารย์บี ปิศาจแดงนะฮะวันนี้ผมจะมาปรีวิวก่อนเกมการแข่งขันนะฮะระหว่างแมนยูไนเต็ดทีมของเราเนี่ย ปะทะกับ หมาป่าเมืองเบียร์โวล์ฟสบวร์กนะฮะ ซึ่งคืนนี้เราจะเล่นกันในบ้านนะฮะ ในเกม UCL นะฮะ ผมจะมาไล่ผู้เล่นก่อนเลยนะฮะว่ามีใครลงบ้างนะฮะวันนี้ เรามาเริ่มกันที่ผู้รักษาประตูนะฮะคงเป็นใครไม่ได้นอกจากดาวิดเดเคอานะฮะ แบ็คขวา เนื่องจากวาเลนเซียเนี่ยมี อาการบาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะอาจจะฟิตไม่ทันในเกมนี้ ยัง 50-50 อยู่ผมขอใส่แมตเตโอดาเมียนไปก่อนนะฮะแบ็คขวา ไปที่แบ็คซ้ายนะฮะ เนื่องจาก วาเลนเซียเจ็บปุ๊บ เราต้องโยกดาเมียนเนี่ยไปอยู่ขวา และมาร์กอสโรโฮก็ยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บนะฮะยังฟิตไม่มากพอเกมนี้แบ็กซ้ายคงเป็นหน้าที่ของอาจารย์ยางหรืออาจารย์ยางลงเราเนี่ย ลงทำหน้าที่แทนนะฮะส่วนคู่เซนเตอร์เป็นใครไม่ได้นะฮะนอกจาก บินแล้วก็สมอลลิงเช่นเคยนะฮะส่วนคู่มิดฟิลด์ ในตำแหน่งมิดฟิลด์ไมเคิลคาริกของเราเนี่ย ได้รับอาการบาดเจ็บเล็กน้อยจากการซ้อมเหมือนกันนะฮะรวมถึงอันเดเอเรล่าด้วยอีกคนนะฮะ คู่มิดฟิลด์เราคงเป็นใครไม่ได้นอกจากหม้อแกงแล้วก็บาร์ตี้นะฮะ ส่วนปีกขวา ก็มาต้าเช่นเคยปีกซ้ายเมมฟิสหน้าต่ำก็คงเป็นกัปตันเวลูนี่ของเราส่วนหน้าเป้าก็คงเป็น คนเดิมนะฮะเจ้าหนูมาติเอานะฮะ ส่วนทัศนะของผมนะฮะในเกมคืนนี้ ผมจะขอพูดอย่างนี้ว่าเนื่องจากเราเนี่ย เกมเจอ PSV ไอน์โฮเฟนเนี่ยเราพลาดแพ้มาในแมตช์แรกในการไปเยือนที่ฮอลแลนด์นะฮะ เราเล่นดีกว่าครองบอลดีกว่าแต่จบไม่ได้นะฮะโดนเขาสวนตู้มา2ที เสียประตู2เม็ด แล้วทำให้เราพ่ายแพ้ไปเกมนี้เราต้องเต็มที่สุดๆนะฮะเพราะว่าเราต้องการเป้าหมายเราเนี่ยในถ้วยนี้เราต้องการเป็น ในรอบนี้เราต้องการเป็นหัวหรือว่า top ของกลุ่มนะฮะโดยต้องขึ้นเป็นจ่าฝูงของกลุ่มให้ได้นะฮะ แล้วก็จากที่เกมเมื่อคืนนะฮะที่ อาร์เซนอลเนี่ยเล่นในบ้านแล้วก็เจอโอลิมเปียกอสแล้วก็ แพ้คาบ้านเลยนะฮะ 2-3 แล้วก็เชลซีก็บุกไปแพ้ปอร์โต้ 1-0 นะฮะ ทีมจากอังกฤษเนี่ยแพ้รวดเลยเมื่อคืนคืนนี้เราต้องกู้หน้านะฮะให้ทีมจากอังกฤษของเราให้ได้นะฮะ เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะเสียหมดนะฮะเดี๋ยวค่าสัมประสิทธิ์เราจะลดลงแล้วทำให้โควต้าในบอลอังกฤษที่เราจะมาเล่นในยุโรปเนี่ยน้อยลงนะฮะเราต้องชนะให้ได้เราต้องกู้หน้าทีมจากอังกฤษของเรา ส่วนสถิติเนี่ย โวล์ฟสบวร์กเคยเจอกับเรานะฮะครั้งเดียวนะฮะตอนปี 2009 2010 นะฮะเราชนะเขาได้ทั้ง2นัดเลย ในบ้านเราชนะได้ 2-1 นะฮะแล้วก็ เราไปเยือนเนี่ยเรากดไป 3-1 เลยด้วยกัน ซึ่งเกมนี้เนี่ยผมหวังว่า คงจะเป็นเช่นนั้นนะฮะ จากรูปเกมวันนี้เนี่ยเราดาหน้าบุกแน่นอนใส่เต็มแม็กแน่ๆเพราะเรา เต็มที่แน่นอนเราต้องเอา3แต้มฮะ เราจะไม่พลาดแน่นอนส่วนถ้าเพื่อนๆให้ผมฟันธงว่าชนะเท่าไหร่เนี่ยผมขออนุญาตไม่ฟันธงนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะกลายเป็น ผมไปให้สกอร์ปุ๊บเดี๋ยวมีบางคนเพื่อนๆบางคนเนี่ยเอาไป เล่นพนันหรืออะไรแล้วถ้าเสียมาเนี่ยผมจะโดนด่าฟรีนะ <laughs> ไม่เอาดีกว่าผมไม่พูดอย่างนี้ผมพูดแค่ว่า แมนยูคืนนี้ดาหน้าปูพรมแน่นอนใส่หัวบวกแน่ๆผมพูดได้แค่นี้นะฮะ ส่วนคืนนี้เนี่ยผลจะเป็นยังไงผมเชื่อว่ามีข่าวดีแน่นอนนะฮะ ส่วนเพื่อนๆเนี่ยอาจจะมีความเห็นไม่ตรงกับผมนะฮะ อาจจะอยากให้ใครลงตำแหน่งไหนหรือว่าอยากให้ใครเล่น ตรงไหนแผนไหนระบบไหน ก็ลองมาคุยลองมาแชร์กันดูนะฮะที่ใต้คลิปก่อนที่ใต้คลิปนี้เลยนะฮะ มาคอมเมนต์คุยกันนะฮะส่วนนี้ผมขอจบการปรีวิวก่อนเกมคู่แมนยูไนเต็ดกับโวล์ฟสบวร์กในคืนนี้นะฮะสวัสดีครับ